มือไปเลย
ขายแล้ว
เออเออก็นั่นแหละก็แค่นั้นแล้วไม่มีอะไร
อ่ะสวัสดีเลย
โอเคครับสวัสดีทุกท่านที่เดินทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็อยู่กันในรายการ AMcraf studio วันนี้เราจะเป็นบรรยากาศที่จะเดินไปหาคุณนุกันนะครับเพราะว่าคิดถึงมันมากเลยนะฮะ
ใช่แล้วตอนนี้ฮะรู้กันอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะฮะน้ำท่วมนะฮะเราจะลุยน้ำไปแล้วผม
เราไม่บอกที่อยู่ไม่บอกไม่บอกอยู่ที่ไหนไม่บอก
ไปฮะคุณเทพเดินนำฮะโทรศัพท์ร่วง easy อ่ะถ้าโทรศัพท์ร่วงคลิปนี้จะไม่ได้ลงนะฮะ
ใช่ เอ้ยมึงจะได้เห็นบรรยากาศใต้น้ำนะว่าน้ำมันใสมาก
เฮ้ยมึงเดินดีๆดีเราก็ด้วยโห
อุ้ยเหี้ยกางเกงกูใส่ขายาวมาทำไม
โห ดูดูดูนี่ดูนี่ตอนนี้นะครับผมอะ
ให้กูใส่ขายาวมาทำไม
ตอนแรกไปกฐินที่วัดนะครับผมนะแล้วตอนนี้คือกฐินมันจบแล้วแล้วก็เลยมาหาคุณนุ ยังไม่จบหรอกเขาสวดกันอยู่แต่พวกเราทำตัวเป็นเด็กบาปไปเดินลงไปเลย
ยังมีปิงไหม
เออเชื่อจะมีปิงไหม
โหเชื่อว่านายว่าครึ่งขา
โห บอกแล้วครึ่งขา
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลึกขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยนะการเดินทางไปหาคุณนุสุดลำบากนะฮะ
ไอ้นุมึงต้องรู้นะว่าพวกกูนั้น
เออพวกกูรักมึงมากเลยนะเว้ย
รักมึงมากเลยเนี่ย
ดูดิพวกกูรักมึงขนาดบุกน้ำไม่แกล้งมึงเลย
น้ำลุยไฟ
เราจะถ่ายคุณเทพอย่างเดียวนะครับผม ปลาตอดขายอ่ะ
นี่คือ บรรยากาศเออนี่นายคนถ่ายอนามัย
กูกลัวอะไรรู้ปะ กูกลัวตรงนั้นอ่ะแถวบ้านมันอ่ะมีงูเยอะ
อันนี้เป็นซอยอนามัยนะผมที่ตำบลไม่บอก
ไม่มึงบอกอะไรที่อะไร
ที่ตำบลไม่บอกเป็นซอยอนามัยแต่ไม่บอกตำบล
กูกลัวตรงป่าเว้ยเพราะว่าไอ้นุมันก็รู้อยู่ว่าไอ้นุมีอะไรบ้าง
จะเห็นแล้วเว้ยดูดิย่าเซ็นเซอร์ให้ด้วย ตำบล
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรโดนขากูอ๋ออ๋อใบไม้ใบไม้
ไอ้หอย หอยหอยหอยทากไอ้ที่หอยทากจมน้ำตาย
<laughs> จมน้ำตาย
มันเป็นหอยทำไมมันถึงจมน้ำวะ โอ้โหครึ่ง้ขาแล้ว
โอ ให้ไปถึงว่าไอ้นุไม่ครึ่งตัวกูเลยเหรอ
แล้วกูถ่ายขายาวมาทำไม
มันเหมือนคนบ้าสองคนมาเดินอยู่บนนี้ ทำไมเราไม่เดินอ้อมอย่างนี้วะ
ฮะ มันจะอ้อมทำไมอะอ้อมไปแค่มันมันยิ่งลึกกว่าเดิมอีกนะเพราะมันใกล้แม่น้ำ
เทพรองเท้ากูจะหลุดแล้ว
เออใช่
กูใส่ช้างดาวทำไมเนี่ย
มึงไม่ต้องเดินแบบนี้เลยนายอย่าเดินอย่างนี้ไม่งั้นมันกระเด็นลากไปเลยเทคนิคลากเลย
ก็กูก็ลากเนี่ยแหละมันถึงมันถึงหนืดเนี่ย
มึงคิดว่าจะมีปลาปะ
มี แล้วแต่ว่าจะเป็นปลาอะไร
จับปลาไปฝากรู้ไหมทอดแดก
พ่อมึง อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยลื่นลื่น
โอ้โหเนี่ย
เชื่อกูยังมาครึ่งขา
บ้านคนถ่ายบ้านคน
ฮะ
ถ่ายบ้านคน
เชื่อกูยังมาครึ่งขา
นี่ครึ่งหลังแล้วนะฮะ เออด้านด้าน
ไม่ไม่เชื่อกูยังมาครึ่งขา
ด้านต่ำๆมันจะเป็นเฮ้ยตรงนี้น้ำ ซัดเข้ามานาย รู้สึกได้เลยไอ้ถ้าเกิดมาตอนกลางคืนไม่ไม่ครึ่งตัวเลยเหรอวะ ตอนกลางคืนน้ำขึ้นตอนกลางคืนน้ำขึ้นนะฮะตอนกลางคืน
คือมันเยอะกว่านี้เหรอ ถึงเข่าแล้วไอ้เหี้ย
ใครใครเรียนวิทยาศาสตร์จะรู้นะครับว่ากลางคืนน้ำขึ้นกลางวันน้ำลง
ใช่เหรอทำไมตรงมันกูเจอบางครั้งกลางวันน้ำกลาง
กูคิดไปเองมันคิดไปเองมันเพราะตามหลักการจริงๆแล้วถ้าดวงอาทิตย์มาอยู่ทางทิศทางเดียวกับประเทศไทยมันก็จะเป็นแรงดึงดูด
กลางวัน กลางวันน้ำขึ้นจริง มาดูขาเราเพิ่มน้ำ
มันก็จะน้ำลด
ไอ้ตัวนี้มันอันนี้เป็นนี่
ไอ้ที่แถวนี้น้ำนิ่งอะกูกลัวปิงจังเลย
เดินเรื่อยๆมันไม่กัดหรอก
โอ้โหนุ้ย
ลำบากมากเลยมาหามึงเนี่ย
กูคิดผิดคิดถูกมาหาเนี่ยเอาว่าไปแล้วต้องไปให้สุดเว้ย
ไม่ตอนมาก็ดีๆหรอก
แล้วกลับอ่ะกลับไง
นั่นน่ะสิ แหมสัตว์ เป็นการลงทุนที่มาหาเพื่อนที่สุดยอดมากเลยนะครับผมนะ
ยกขาสูงหน่อยแล้วกัน
มึงรู้ไหมคนคงคิดว่าไอ้ที่ไอ้สองคนที่นี่บ้ามากเลยไปลุยน้ำเนี่ย
แต่ที่หนีคนมันก็มีร่างกายบรรยากาศว่าเออน้ำท่วมนี่เป็นยังไงบ้างขนาดนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไม่บอกสถานที่นะฮะแต่รู้ว่าน้ำท่วมแล้วนะครับผมนะ
อยู่เรือได้ไหมครับ ไอ้มึงไปเรือเคาะประตูบ้านก่อนแล้วบอกอยู่เรือ
ไปเฮียแล้ว เทพกูจะล้ม
มาเอ้ยมึงแข็งแกร่งขนาดนี้มึงทรงตัวให้ได้ดิวะ
ไม่รองเท้าไม่กูเดินตีนเปล่าก็โอเคอยู่หรอกแต่รองเท้ามันดึงกู
แล้วมึงใส่รองเท้าแตะไอ้เหี้ยถอดรองเท้าเดินไหม
น่าสนใจดี
เจ็บตีนไหม
เจ็บ ไปถึงแล้ว
เดี๋ยว
อีกนิดนึง
เดี๋ยวกูดูขายาวขึ้นเรื่อยๆ
เจ็บ
ขอเถอะนะ
ไม่เอาไม่เอา ถือกล้องให้กูหน่อย ไม่ต้องถ่ายหน้ากู
ไอ้โทรศัพท์กันน้ำปะจุ่มไว้เลย
ไม่กันไม่กัน นะ เชือกเสือโทษไปที่โทรศัพท์ตก ก่อนติดสถานการณ์น้ำท่วมที่ไหนไม่รู้นะฮะ
เหมือนไม่รู้นะ
อาจจะไม่บอกนะฮะแต่น้ำท่วมชิบหายไปบ่อยตอนนี้
ห่วย
จะถึงขาอยู่แล้วดิ
เดี๋ยวก่อน เซเซจะล้มมี
ไอ้นุกมันต้องลึกซึ้งเลย
แต่นุมันต้องซาบซึ้ง
มูนุกกูกล้ามขาขึ้น
ไอ้นุมันจะบอกไอ้นุมันจะบอกว่าถ้าลำบากอันนี้อย่ามาเลย
กล้ามขาขึ้นเลยเนี่ย
เอ้ยมึงเคยมึงรู้จักวารีบำบัดปะ
ไม่รู้จัก
นี่เหรอเว้ย คือการวารีบำบัดเว้ยฝึกออกกำลังกายในน้ำผมบอกว่าจะให้ประสิทธิภาพเยอะมากเลยนะ
แต่
ใช่ใช่
แม่นุกกับไอ้นุกคงบอกโอ้ my god
มาทำไม ผมชอบมาทำไม
ใช่ใช่ให้มึงมาอะไรแบบนั้น
ดูดิเขาทำอะไร
ไม่ต้องดูหรอก สิทธิส่วนบุคคล ไปครึ่งขาจริงรู้ดิ
โอ้โหแม่งเอ้ยเหนื่อยละเหนื่อยเนี่ย
กูบอกแล้วมันเหนื่อยแต่กูยังยังไหวอยู่เพราะกูแข็งแกร่งไง
ถึงแล้วเว้ย ทางยาวไกล
มึงดูว่าตอนตอนเดินไม่มีน้ำก็เหมือนใกล้ๆนะ
ทางยาวไกลแต่ไม่ไกลเกิน
แต่ถ้าเกิดตอนมีน้ำแม่งเหี้ยเลยอะ
โอ้โห
เจ็บเดินเหมือนคนเมาเลยดูดิ
ไอ้ก็มันต้องลากน้ำเดินสูงก็ไม่ได้ยิ่งเดินสูงยิ่งเหนื่อยนะเว้ย
ใช่เพราะมันยกขา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ ไม่มีไม่มี
หินหินเฮียที่
ที่ตรงนี้น่ากลัว
เหนือเข้าไปใหญ่แค่เดินอย่างเงี้ย
เดินมาไหนดิ เดินเตะน้ำหาพ่อ ไอ้นุบอกมึงพยายามมากเลย พยายามทำเท่เหมือนเดอะทอยแต่เบลเคเคบิวบอย
ฆ่าเชื้อ
ไม่ใช่เคอรี่แต่สี่ถูกเก็บสามพอยต์เว้ยมึงทำมาเจ็ดปีแต่ยอดซับมึงเจ็ดร้อย
เออเนาะกูนี่ทำมาหลายปีแล้วยอดซับหกสิบสี่นี่ครับ
กูทำมาสองปีแล้วยอดซับร้อยกว่า
ที่จะมีหมาไหมแล้วหมามันจะกัดเราได้ไหม
จะว่ายน้ำมาถึงไหมถามก่อน เดี๋ยวยังทำงาน
เออเออผมว่า
มันเร็วอย่างเงี้ย
ผมว่าปีหน้าผมว่าผมว่าหมดหมด
น่ากลัว
อะไรวะน่ะ ผมว่าหมดหน้าน้ำปีนี้ผมให้พ่อซื้อเรือแล้วดีกว่า
<laughs> ไปรอปีอื่นใช่ไหม
ใช่ ถ้าจะลำบากขนาดนี้นะ
กูพยายามทำเท่เหมือนเดอะทอยแต่ พี เอ เค ออฟ your boy ตกใจ
ให้นุ้งไม่อยู่บ้านอ่ะ
ก็ easy อ่ะ เป็นเพราะดีอย่างกูชายที่ขารักในรักไอ้มือลบฟังที่หลงทางในดงพยัคฆ์ โถกูไม่ได้ฝ่ายเซนจับมึงอ่อนหาโทษทีแดกขาดฝ่าเพื่อไอสัตว์
เขาขอบปูนแล้วอ่ะ
รองเท้ามาล้างอ่ะ
ผมขอบปูนแล้ว
ฮะ
ขอบปูนกันน้ำ
ที่น่าจะเอาปอกกันน้ำมานะ
ดีนะบ้านผมอยู่สูงอ่ะ
ยืมยืมมึงก็ได้
ดีนะบ้านอยู่อยู่สูงทำสูงไม่งั้นเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่ จะพยายามทำเท่เหมือนเดอะทอย
ยืมเรือหน่อยได้ไหมครับยืมเรือหน่อยได้ไหม
ดูน้ำฮะเราจะไปถ่ายน้ำอะ
เฮ้ยไอ้นุอาจจะมีเรือก็ได้นะให้มันพายไปส่ง
ก็เฮีย จะล้มแล้ว
เกาหูแต่คิดเรือเรือพระรามเนี่ย
ตบหลังนี่ตบหลังตบหลัง เฮ้ย อ่าฮะนี่คือขากลับนะผมนะตอนนี้ผมก็มาเล่นแป๊บเดียวนะผมต้องมีธุระต่อนะผมนะผมมีธุระต่อผมจะมาเล่นแป๊บเดียวนี่คือขากลับคุณเทพยังไม่กลับนะฮะคุณเทพอยู่เล่นคุณนุต่อ ผมเลยต้องเดินกลับคนเดียวคุณเทพต้องเล่นคุณนุต่อผมเลยต้องเดินกลับคนเดียวผมนะ ผมไม่แม่นะ ก็คุณสักเท่าไรมันคงไม่พอ โอเคก็ก็ลืมพูดเลยนะครับให้ดูเสียงน้ำเลย ก็คลิปนี้ก็ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนผมก็ต้องตัดต่อนะผมนะแต่น้อยก็มีลงคลิปที่ห่างหายก็ขอโทษสับห่างหายไปตั้งสามเดือนนะผมนะ คือ พวกเราไม่ได้เจอกันด้วยแถมไม่มีคลิปจะลงนะช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะผมนะ ที่เดินยากชิบหายเลย เข้าใจแล้วคนน้ำท่วมลำบากยังไงนะ ผมเดินจะทีจะล้มที โอเคก็สำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะตอนเปิดมีเทพอยู่ตอนปิดไม่มีนะครับผมนะก็ สำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย